ถ้าคุณกำลังตามหา BMW X1 มือ 2 กฎเหล็กมีอยู่ว่า ถ้าจะซื้อต้องซื้อเครื่องดีเซล และถ้าจะให้สุดต้องเป็นตัว M Sport ซึ่งปกติสเปคเทพๆแบบนี้ ราคาตลาดต้องมี 700,000 ปลายๆ ถึง 800,000 บาทครับ แต่วันนี้ผมทำราคา shock price ให้โลกจำครับ BMW X1 2.0 sDrive18d M Sport ปี 2017 คันนี้ ผมขายเพียง 659,000 บาท คุณพระ 600,000 กลางๆ ราคานี้ปกติได้แค่ตัวเบนซินหรือตัวเริ่มต้นนะครับ แต่นี่คุณได้เครื่องดีเซล 2.0 Twin Power Turbo แรงบิดมาเต็ม ประหยัดน้ำมัน 18-20 โลลิตร สบายๆ แถมได้ชุดแต่ง M Sport รอบคัน พวงมาลัย M ก้านเล็ก เบาะสปอร์ต ล้อแม็ก M หล่อจบจากโรงงาน รถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียว เซอร์วิสศูนย์ BMW ตลอดประวัติ ไมล์ 11,900 กว่ากิโลเมตร เฉลี่ยปีละหมื่นกว่าโล สำหรับเครื่องดีเซล BMW ถือว่าจิ๊บจ๊อยมากครับ เครื่องทนทานหายห่วง ช่วงล่าง M Sport แน่นหนึบ ขับสนุกกว่ารุ่นธรรมดาคนละเรื่อง จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 1917 บาท พี่น้องครับ ผ่อน10,000เดียว ถูกกว่าผ่อน Honda Civic ป้ายแดงอีกครับ แต่ได้ภาพลักษณ์ BMW SUV เครื่องดีเซล M Sport ใครหาอยู่ต้องรีบตะครุบครับ ราคานี้ สเปคนี้ นานๆ หลุดมาที ซื้อสดไม่มี VAT 7%จ่ายจบรับเล่มเลย ทักไลน์หรือโทรมาจองด่วนครับ บอกเลยว่าคันนี้อยู่ไม่ถึงอาทิตย์แน่นอนครับ